อยู่ข้างหน้าแล้วครับ
สวัสดีครับ
ประธานอยู่ข้างหน้าแล้ว
พี่อ๋อมคนธรรมดาครับผมวันนี้ ก็มา ร่วม งาน บวชนาคธรรม ทายาทนะครับผมที่จะเดิน ธุดงค์ธรรมชัยปีที่14ในปี 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็น สาธุชนมีเจ้าภาพมีผู้ปกครองนะครับผม
เสริมตีก็ได้
แบบน้อยมากมาย
เสริมตี
เดินหน้านิดนึงครับเดินหน้านิด
นี่เลย
มีผู้ปกครองมีเจ้าภาพ
อ้าวป้าบุญทรัพย์เดินอยู่หลัง
นะครับ ครับผม
นี่ไงไม่เดิน
แล้วก็จะเป็น
มา
นาคครับผม ที่จะร่วมบวช ในวันนี้นะครับผม
มายืนสามคน
งานบุญใจเย็น
ไปอยู่ตรงกลางให้แม่ให้ป้าคุณทักอยู่ตรงกลางเพราะนี่เขาเป็นคู่ไอ้เนี่ย
ป้าบุญทรัพย์กลาง
ป้าคุณทักอยู่ตรงกลาง
นี่เป็นทางเจ้าภาพ
เอาข้างหน้านี่เป็นหลักนะฮะแถวตรง พยายามจัดแถวให้ตรงนะฮะ
นักศึกษาไม่สี่จ้ะ